พี่
เฮ้ยใครอยู่พัดลมหน้าพัดลมเนี่ยพายุเข้าหมดแล้วเนี่ย
น่าจะผมครับ
มีคนอยู่ในย่ามีคนในย่า
พี่อ้นเคยเห็นวิจารณ์นินจาฟิกเกอร์ป่ะ
ไหนวะ เฮ้ยอะไรจะตายวะ
<laughs> อยากดูอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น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  อ๋อไอ้ นินจานินจาฟิกเกอร์ไอ้ที่มัน ฟิกไปแล้วไม่มีมานาเล่นอะไรปะ ใช่ปะใช่ปะโดนไหม
<laughs> ใช่เชี่ยผมโดน
เอาแล้วตัวที่หนึ่งมาละ
อุ้ยผมฟิกออกได้อยู่
รอดใช่ไหม
เกินไป หนึ่งนาทีตัวที่หนึ่งมาไม่ใช่แล้ว
เชี่ยลืมไปแม่งเล่นแก๊ก อุ้ยอุ้ย
ไปเคลียร์กลางให้นะ
เชี่ยเอ้ยผมโดนอะไรแม่งปากันเต็มเลยพี่
เฮ้ยปิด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  ไบไม่ใช่ว่ะไบไบ
เออเปิดอันติเลยว่ะเฮ้ย
ไบไม่ใช่ว่ะไบ ไบใช่ไหมเนี่ยไบ
มันใช่อ่ะ
ไบใช่ไหมเนี่ยไบ
มันใช่อย่างเงี้ย
ผมว่า Annette อะไม่ใช่พี่
เฮ้ยเดินช้ามาเดินช้า
ว่ากูโดนแล้ววะ อ้าวอยู่ข้างๆยังกูไม่โดนอีกเหรอเกินไปวะ
เออ Annette Annette ล้านเนี่ยเกินไปว่ะ
กลัวไม่ตายนะเชื่อกู
จริงกูว่าแม่งไม่ใช่แหละ Annette อะ
กลัวไม่ตายกลัวไม่ตาย มาไหมรุดมาไหมรุดมาจะตายรุดจะตายไปแล้ว
โดนโดนโดนมันโดนมันโดนหนัก
มีคนฟิกมีคนฟิก อ้าวตายว่ะรุดตายเฉยว่ะ เฮ้ยมันเข้ามาได้ไงเนี่ยอย่างเงี้ย
มัน impostor พี่
เฮ้ยมันเข้ามาได้ไง
อิมพอร์เตอร์
กลาง กลางพายุแม่งเลยเข้ามาเฉย เกมบั๊กละไม่ใช่ละไอ้เนี่ยดูก่อนเข้ามาได้ไง
ลมลมมันไม่แรงไม่พอพี่พี่ไม่ออกไดเป่าฝนอะ
เออว่ะตอนนี้มันมีแค่พัดลมตั้งโต๊ะเลย โอ้กูได้บัฟฟรีมาใช้ต้องสองรอบเหรอ easy ตอนเนี้ย
อีกคนหนึ่งเพื่อนเข้าโอ๊ตหรือว่าเป็นผู้เล่นทางบ้าน
ทางบ้าน
อืมน่าจะผู้เล่นทางบ้าน
เชียร์เตียแสดงว่าตี้โยนดาวยังไม่สำลิดผลนะ
อยากให้สำลิดผลเหรอ
ยังแบกอยู่เลย
อยากสำลิดผลนะพี่เอ้ย
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยมันจะตายแล้วไอ้โม่งอ่ะไอ้ตายอ่ะ
ตาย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  โห
ตายดิเอ้า
เฮียไม่ตาย
จรวดไม่โดนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอลิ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 
งุนหงิดแล้วอ่ะ เยลลิมาเงี้ยน่ะยิงแม่งยิงแม่ง
เอ๊ ไม่ใช่แล้วอ่ะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโจ๊กเกอร์ทำสักอย่างโจ๊กเกอร์ โอ้รอแต่ขนมเลย ต้องออกแล้วว่ะเดี๋ยวตาย ไบร์ทว่าไงไบร์ท
โอ้โหจะเหลืออะไรอ่ะ
ติดเลยไม่รอดเดี๋ยวเลย ไบร์ททำอะไรอะไบร์ท ออกมา ออกมาดิ
เชียพี่โอนเซฟดีจัด
ออกมาดิ ออกมาดิ เกือบตายแล้วไอ้ป้ามึงเกือบตายแล้ว
ออกมาเต้นเหรอ
ถ้าไม่มีพัดลมเออ
อีพี่โอนเซฟสวยจัดอ่ะ
พัดลมโนหนึ่งอ่ะ
เชียพัดลมโนหนึ่ง
กูจัดไปสองตัวแล้วถ้าพัดลมโนหนึ่งอ่ะ
ไม่มี importer เข้าได้อะพี่ importer ไม่มีด้วย
พัดลมเบอร์ห้าเนี่ย
เออเปลี่ยนจากพัดลมตั้งโต๊ะเป็นพัดลมไอ้ตั้งพื้นแล้วคราวนี้
ปิวหมด
เฮ้ยบนกำลังไปกำลังไป
มันดักอยู่เฮ้ยมันดักอยู่อีกี้
ไม่ตายว่ะ
โอ้โหเฮียนะแม่งโง่แกแกอะ
มาเดี๋ยว
เฮ้ยเฮียนะมันโง่พี่
กลัวไม่ตายกันตีใส่เลย คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน
ผมเอวแล้วผมเอวแล้ว
ลาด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 โอ้โหลาดไม่ทันแม่งเอ้ยเกิดไม่ทัน
อะไรละใคร
ลาดไม่ทันว่ะ เฮ้ยเฮ้ยวีล่ามา
ตัวใครตัวมันวิล่ามาน่ากลัว
เฮ้ยกูกูจะเข้าอ่ะกูจะเข้าเข้าไหมเนี่ยกูจะเข้าอ่ะ
ผมอยากเข้าเหมือนกันพี่ผมอยากเข้าเหมือนกัน
มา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  วีล่าวีล่าวีล่า
ไอ้ตาย
วีล่า
ผมยิงอยู่โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าโจโห
ไอรีมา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 
เฮ้ยผมผมไปก่อนผมไปก่อน ไอ้ตี้โยนดาว passive ยังไม่ทำงานว่ะยังไม่ครบ
เออเจอครบได้ไงวะ
ผัดไทยวะ
ไอ้ปาร์คเดี๋ยวมึงรีบขึ้นบนเลยนะปาร์คเดี๋ยว creep ที่เหลือกูเคลียร์เองไปเลยไป เดี๋ยวบนแตกเดี๋ยวงานงอกอะ ไม่ต้องแวะกลางเด้อปาร์ค
แวะก่อนเดี๋ยวก็ดีนะที่เข้ามาพอดีอะ
ไอ้เหี้ยอีกี้ต้องไปบนไง
ตรงกลางใช่ไหมตรงกลางใช่ไหมเนี่ยแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วลงมาแล้ว
เฮ้ย
มันใช่เหรอวะ ไม่น่าใช่ตรงนี้
ผมว่าตรงนู้นไม่น่าใช่
อ้าวไปได้วะ
กูได้บ้าเองกูได้บ้าเอง
ว่ะพี่
เฮ้ยสวย
เอาดิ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 
พัดลมจังหวะตรงว่ะ
เอาดิเอาดิ โอ้โหกลางเบอร์กลางเบอร์
พัดลมจังหวะมันดีว่ะเฮ้ย
เอา ประเทศพัดลมอ่ะพูดอยู่ประเทศพัดลมอ่ะ
เฮียเบอร์ห้าว่ะ
เฮ้ย
ว่าไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่วะ
อะไรอะไรอะไรน้องอะไรน้องขอ double kill หน่อย
ฟิกเกอร์ไป กระโดดไม่โดนว่ะแยกย้ายดีกว่าเฮ้ยเกินไปว่ะเกินไปว่ะ
เฮ้ยโหมันเกินไปอันเนี้ย
กูเกินไปว่ะเนี่ยเกินไปว่ะ
เจอโจ๊กหมูของมันขึ้น
เกินไปว่ะ ที่บ้านหลังนี้ไป
ไปไปจบจบเกมเนี่ยเบื่อไก่แล้ว
เฮ้ยเลือดไม่เอาว่ะกลับ
มึงจะจบยังไงกูถามจริงข้าวโพด
ใจเย็นใจเย็น
ทองยังไม่เอาเลย
เฮ้ยแปดนาทีก็จบเกมได้
ใจเย็นใจเย็น
จบได้เดี๋ยวกูวิ่งเข้าไปแจก
ที่กลางไม่ลง
จบแน่นอนฝั่งเราอ่ะ
อย่าอย่าอย่าเลยอย่าเลยกูขอละ ตามบอกกูอยากไม่อยากตก
อ้าวพี่ขอผมก็จัดให้
บอกว่าขออย่าไปแจกไอ้เหี้ย
<laughs> ขอขอกี่ตัว
<laughs>
ขอกี่ตัว
เออ ก็พี่บอกพี่ขออ่ะ
บอกว่าขออย่าไปแจก
อ๋อ
จะเอ้ยจะตายหมดแล้วข้างหลังอ่ะ คือมีคนจะตายวะ ถ้าเป็นตัว damage มันวิ่งเข้าไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ใจเย็นเด็ อ้าวไอ้เหี้ยไม่มีกิฟต์เหรอ
เฮ้ยเบาเบาเบา
กูโดดไปทำไม
มีมี
เบาเบา ลงมันดึงมันดึง
มาให้มันดึงผมไป
ดึงกูดีกว่าปะดึงกูดีกว่า
เป็นผมเลยเหรอ เอาวะ
ถอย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  กูว่าไม่ใช่ว่ะโจ๊กเกอร์โอ้โห
เอ้ย
นี่ไงล่ะกูตายด้วยเลยเนี่ยกูแม่งพากูโยนเนี่ยโอ้โห
ผมอยากกดเกิดพี่ผมเดี๋ยวใช้ไม่คุ้มพี่เกิดยังไม่ใช้เลย
กูตายด้วยเนี่ย เฮ้ยมามาเลยมาเลยมาเลย ทำอะไรอ่ะน้องทำอะไรอ่ะน้อง น้องทำอะไรอ่ะน้อง
มันเอาบูไปแล้วว่ะเฮียตายแม่งขโมยบูไปเลย
เฮ้ยตายวัดหนัง
ไอ้แจ็คมาติดแล้วนะ
เหี้ย
กูไม่ใช่แล้วตรงนั้นอ่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่จริงๆว่ะตรงนั้น
กูว่าโยนหนักแล้วคาป้อมเลยเฮีย
เออไม่ไม่ใช่แล้ววะ
เฮ้ยกูโดนดึงโอ้โห
มึง ไอ้เฮียเปิดงานตลอดนะโคน
กูโดนดึงเข้าไปกูไม่ได้เปิดไอ้เหี้ย
เอ้ยกูตามโอ๊ตไปดีกว่า
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าเข้าไปโยนกันดิวะ
ปลาไหลทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
พาสซีฟแม่งเริ่มมาแล้ววะ
ผมได้เฟเรทูนละ
มามาบ้าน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 
ผมอยากซัดบ้านหลังนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหแม่งเอ้ย ตายคู่เลยเย็ดเก้
โอ้
เรียบร้อยไปตายเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยป้อมเหลือนิดเดียวเองพี่อุ้ยโยนแล้ว
มาปล่อยเป็นบ้านหลัง
ไอ้เหี้ยไอ้คีไม่มี
เอ้ากูกดท่าสองไม่ทันโอ๊ต
อ้าว เกินไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำอะไรอะทำอะไรอะ
โจกโยนนะเนี่ย
ไม่ใช่วะ โหแม่เป็นสิบเลยโอ้โหใจเย็นลูก ลูกพ่อลูกพ่อใจเย็นโอ้โหเฮ้ยมีใครมาไหมเนี่ย
เขาโอ๊ต
มีใครมาไหมเนี่ยเฮ้ย
เอาโอ๊ตรวบเร็วเออ
โอ้โหแม่งเรียบร้อยได้ไหมได้ไหม
โดนตำรวจรวบไปแล้ว
โยนได้ไหม
เดฟเร็วเดฟเร็ว
จะโยนกันทำไมวะผมไม่เข้าใจอยู่ดีก็เสียป้อมเฉยเลย เกมตามแล้วอีก
ไอ้เข้าโอ๊ตโซโล่ไปแล้วพี่
โซโล่
อะไรครับเนี่ย
โซโล่ แม่งโจ๊กเกอร์แม่ง
เชียร์ผม passive แม่งแปลกๆแล้วอ่ะ
กูว่าโจ๊กเกอร์แม่งไม่ใช่แล้วว่ะ พาพาทีมเสียสองไฟแล้วอ่ะ
<laughs> น้อยไปพี่น้อยไป
กูว่ากูวิ่งตามมิกกี้ดีกว่าวะ
เฮ้ย
โจ๊กเกอร์กูปล่อยตายแล้วโจ๊กเกอร์
เอ้ยพี่
วิ่งตามมิกกี้ดีกว่าวะ
เดี๋ยวผมพาไปแจกเอ้ยพาไปบุก
ไอ้เลนล่างอะ
ไอ้ป้ามไปแยกดันเลนล่างดิปา
เห็นไอรีมันดันอยู่อะ
เอ้ย
ปา
แยกคนหนึ่งแยกคนหนึ่ง
ไอ้ป้ามึงไปแยกดิ
อ้าวเฮ้ยอีกกี้ ไม่เอ้ยแกดูแล้วแกดูแล้วแกดูแล้ว แกดูแล้วนะ
ได้นะได้นะ
รอมังกรดีกว่าพี่
ได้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 
ชนะแน่นอน
ดาร์กเกิดนะ ดาร์กเกิดนะ
ไอ้ป้ามันเล่นล่างอยู่เดี๋ยวถ้ามันเห็นปุ๊บเดี๋ยวเราไปซ้อนทันอยู่แล้ว
ได้พี่
เฮ้ยเอามังกรนี่
อะไรมังกรมังกรคืออะไรอ้าวเหี้ยหายไปเลยกู
เฮ้ยถอยมาเฮ้ย นั่นไงนั่นไงอะไรเอาอีกแล้วนะ เอาอีกนะ
เฮ้ยบวยปากไม่ใช่อะเนี่ย
ไม่รู้กูมีกูคนเดียวไม่โยนอ่ะตอนเนี้ย
มีพระเหรอ
เนี่ยกูยิงมังกรอยู่คนเดียวเลย
เฮ้ย จะต้อง ต้องต้องทิ้งว่ะ
ทีมทีมโยนกันอ่ะ
ต้อง
เอกกับ support ไปตีป้อม
ต้องทิ้งแล้วว่ะเฮ้ยมาไหมเนี่ย
มาไม่ได้
ยัดแค่
ไม่ตายสัตว์เอ้ย
มึงดูดิเกรียนมากปะ
ถ้าเมื่อกี้อยู่ก็ตายด้วยอ่ะเมื่อกี้ใช้อันติไปแล้ว
ไอ้ดาร์ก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 
ดาร์กที่อะไร
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
มันวิ่งตามมาแล้วเนี่ย
กูไม่สนใจแล้ว มีแต่พวกโยน
กูไม่สนใคร
อย่าตีอย่าตีมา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 
จะเอามันเนี่ยไม่ได้เอาก่อนแล้ว
มันมีแต่พวกโยน
ตอนนี้พยายามแบบ save ทีมอยู่แล้ว ทีมกูโยนเกินไปเอ้ยอะไรตัวเนี้ย้
เอ ย
ตัวนี้อะไรตัวนี้อะไรอะไรตัวเนี้ย จะมาตรงมาดัก
อะไรอะไรอะไรอ่ะ
โจ๊กเกอร์เอาอีกแล้วโจ๊กเกอร์เอาอีกแล้วโจ๊กเกอร์เอาอีกแล้ว
เอ้ยไอ้อันติกูทีโอ้ยเหี้ย
โจ๊กเกอร์เอาอีกแล้ว โจ๊กเกอร์เอาอีกแล้วลาก่อนนะ ช่วยแค่นี้แหละ
โอ๊ตยิงมันโอ๊ต
เอาแล้ว
ไม
ยิงอะไรอ่ะโอ้โ
่
โอ
หไอ้โจ๊กห้าตัว
้ โอ้ไม่ใช่แล้ววะ
ไอ้เหี้ยผมมองไม่เห็น
มึงเข้าไปยังไงก็ตายเดี๋ยว โอ้กูยอมดีแล้วเนี่ย
เฮ้ยคีบหมดคีบหมดคีบหมด
ขอเป็นอย่างนั้น
มาแล้วคีบชุดใหม่มาแล้วพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยห้าวเกินตัวเนี้ย
ก็เกิดมันก็เกิดพี่
มันเกิดมันเกิดเอ้ามึงดูใครอ่ะอ๋อดูไอ้ปาร์คนี่หว่าเฮ้ยสวยสวย
ตายไปแล้ว เอ้ยกูมาอยู่ปะกูมาอยู่กูมาอยู่
ปาร์คยืนนานในปาร์คยืนนานโอ้โห
เฮ้ยมันโดนมันโดนใครโดนใครอยู่โดนใครอยู่เออ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ทีมกูไม่ได้แต่โจ๊ก
ผมวิ่งไปล่าง
โจ๊กกูไม่ใช่ว่ะตอนเนี้ย จริงๆ หลายทีแล้วโจ๊กอะสร้างวีรกรรมฮีโร่อะทีเนี้ย
วีรกรรมหรือวิบากกรรมพี่เข้าของมาพี่เข้าของมา
นี่ไงอยู่เนี่ยไอ้นี่อะ
ผมยิงไอริอยู่พี่
save อยู่ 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 กูเหนื่อยว่ะต้องมา save ให้โจ๊กเกอร์แบบนี้กูเหนื่อยที่ผายเลย
เชี่ยผมยังเหนื่อยเลยต้องมาแบกไก่
โอ้ ขอถอนหายใจแรงๆ คือก่อนทางนี้นะคือก่อนมาแล้วคือก่อนมาแล้วคือก่อนมาแล้ว มันมาแล้วโจ๊กเกอร์กูถอยมาโจ๊กเกอร์
สวยพี่สวยผมยิงฟรีอยู่
เกอร์ เออแต่แต่เพื่อนกูตายนะ เฮ้ยเออเกินไปว่ะเกินไปว่ะ
ป้ามันเนียนอยู่พี่
โอ้โหกูโดนหอกกูโดนหอก
เอ้ยโดนหอกไม่ว่าโดนดึงไม่เอา
ข้างล่างข้างบนมันมีคนดันมาข้างบนอ่ะโจ๊ก โอ้โหกูโดนกูโดนมันดูไปแล้วดูไปแล้ว โอ้โห
ป้ามันก็เกิดป้า
เหี้ยโดนอะไรวะเนี่ย โอ้ช่วยด้วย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 ใครอยู่งี้ใครอยู่งี้มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม
เองผมเอง
เออ
เฮ้ยกูตีป้อมอยู่โอ้โหเป็นไง
เอ้ ย
เออ
แบกอ่ะแบกอ่ะโจ๊กแบกอ่ะ
เอ่อ เอ็ม วี พีคอย
แบกโจ๊กแบก
โจ๊กแบกอ่ะครับ
คอยดู เอ็ม วี พี นะครับทุกคนนะคะน้องๆหนูๆเอ้า
เอ็มพีอะไร
กูที่สอง
อะไรวะ
โอ้ยอะไรวะ
โอ้
โอ้ ผมชัดดาวไอ้ต่ายพี่ไม่ดูกันเลยอ่ะพี่แม่งไม่เป็นกันนะผมยิง
กูกันมึง
ให้ดูอะไร